ฤกษ์ดี ยามดี มงคลดี สำหรับพวกเราทุกคน การทำบุญมื้อนี้ เป็นการเข้าวัดมื้อนี้ เป็นการวัดศรัทธา สอง วัดสามัคคี สาม วัดบารมีของเจ้าอาวาส สี่ วัดอำนาจของผู้นำ ห้า วัดคุณธรรมที่มีอยู่ในจิตใจ เข้าวัดได้อีหยัง พระที่ถามบอกว่าได้มาเพิ่มพลัง สอง ได้มาฟังกิเลส สาม ได้มาสร้างเหตุของปัญญา สี่ ได้มาพัฒนาความดี ข้อสุดท้ายได้ถวายความดีแก่ในหลวง อำเภอแก้งสนามนางนี่ ติดอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ติดอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิเด้อ ก็เลยเป็นลาวโคราช บ่แม่นไทยโคราชเด้อ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น เฮาได้ไหว้พระสวดมนต์รับศีล เพิ่นบอกว่าไหว้พระพุทธอย่าถือทองคำ ไหว้พระธรรมอย่าถือคัมภีร์ ไหว้พระสงฆ์อย่าถือลูกหลาน ใจดีน่ะเป็นคน ใจกังวลเป็นคนบ้า ใจสงบเป็นนักบวช ขณะเดียวกัน ไหว้พระแล้วพระก็ผู้เลิศ ผู้ประเสริฐกว่าชาวบ้านทั่วไป ตรงที่ว่าละชั่ว ประพฤติชอบ ประกอบความดี มีระเบียบวินัย ใฝ่คุณธรรม บำเพ็ญตนให้มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาตมา อายุ 50 เข้า 56 ปีครับ อยู่วัดมาแล้ว 46 ปี เป็นเณร 10 ปี เป็นพระ 36 ปีผ่าน พากันสวดมนต์ อานิสงส์ของการสวดมนต์ เพิ่นบอกว่าทำให้เกิดความเพียร เรียนหนังสือก็ฉลาด สาม จิตใจสะอาดและสงบ สี่ พบแต่สิ่งที่ดีๆ ห้า บ่มีโรคภัยเบียดเบียน อานิสงส์ของศีล ศีลสูงนี่ทำให้สูง ศีลสูงนี่ทำให้สวย ศีลต่ำทำให้รวย ศีลช่วยทำให้รอด พี่น้อง ทอดกฐินมื้อนี้ ถือว่าเป็นกฐินสามัคคี เพราะว่าเป็นมหากฐิน มหาแปลว่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกฐินสามัคคี อานิสงส์ของการทอดกฐิน หนึ่ง ได้สืบสานพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้กับบริษัททั้งสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ภิกษุณีแม่นเบิดไปแล้วจากโลกนี้ก็เหลือสาม คือภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา พระผู้รักษาวัดวาศาสนา เพิ่นบอกว่าพระดีอยู่ที่โบสถ์ พระบ่มีโทษอยู่ที่ศาลา พระสืบศาสนาอยู่กุฏิ พระอุตริบ่มีหม่องที่อยู่ พระดีอยู่ที่โบสถ์คือพระพุทธรูป พระบ่มีโทษอยู่ที่ศาลาคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้คนรู้จักบาปรู้จักบุญ รู้จักคุณรู้จักโทษ พระสืบศาสนาอยู่กุฏิก็คือพระสงฆ์ พระอุตริบ่มีหม่องอยู่ คือพระของคุณที่พิเศษที่บ่มีในตน นี่ได้สืบอายุพระพุทธศาสนา สองได้รักษาประเพณี ฮีต 12ของบ้านเฮา เดือนอ้ายบุญข้าวก่ำ เดือนยี่บุญคูลาน เดือนสามบุญข้าวจี่ เดือนสี่บุญผะเหวด เดือนห้าบุญสงกรานต์ เดือนหกบุญบั้งไฟ เดือนเจ็ดบุญชำระ เดือนแปดบุญเข้าพรรษา บุญเดือนเก้าบุญข้าวสากเดือน10บุญข้าวประดับดินเดือนเก้าบุญข้าวประดับดินเดือน10บุญข้าวสากเดือน11นี่ออกพรรษา เดือน12คือทอดกฐิน เพราะฉะนั้นความสำคัญของพระเพิ่นบอกว่าเป็นศาสนาทายาท เป็นตัวแทนพระรัตนตรัยเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนและเป็นเนื้อนาบุญของโลกบอกต่อมา นอกจากได้สืบอายุพระพุทธศาสนาแล้ว ได้รักษาประเพณีได้สามัคคีปรองดองของที่ศาสตร์ ความสามัคคีของข้าพุทธของเราพี่น้องโบราณบ้านเฮาของบ่ดีเพิ่นบอกว่าวัดฮ้าง สร้างพัง คนสร้างกัน นาบ่มีคลอง ปองบ่มีฝา วัดบ่มีพระสงฆ์ ผมบ่มีบ่อนห้อยก็บ่ดีเพราะฉะนั้นมื้อนี้ได้สามัคคีปรองดองเด้อ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า เพิ่นบอกว่ารู้จักสามัคคี รู้จักทฤษฎีพอเพียง รู้จักหลีกเลี่ยงอบายมุข รู้จักลดทุกข์ด้วยการทำใจ ของเก่าบ้านเฮาเพิ่นบอกว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดขัดนิสัย บ้านกับวัดขัดกันช่วยผู้ใจ ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง เพราะพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่ารู้รักสามัคคี เพิ่นก็เลยบอกว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะชาววัดช่วยขัดสี ถ้าชาวบ้านและชาววัดสามัคคี บ้านก็ดีวัดก็ดีเป็นชะตา นอกจากได้สามัคคีปรองดองแล้ว ได้สนองความอดทนทุกท่านยาก บ่แม่นอาจารย์เทศน์หรือเจ้าคณะจังหวัด เจ้าผู้หลักผู้ใหญ่อนุญาต แต่เป็นพระพุทธญาต ให้ทอดกฐินเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเฮ็ดมาแต่ปีสองปี เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้อสุดท้าย ฮู้จักใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ ใช้ทรัพย์ให้เป็นจั่งใด ของเก่าบ้านเฮาเพิ่นบอกว่าใช้หนี้เก่า ก่อหนี้ใหม่ ทิ้งลงเหว ฝากฝังไว้ ใช้หนี้เก่าคือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ โบราณบ้านเฮาเพิ่นบอกว่า มีลูกไว้พึ่งพา มีศาสนาไว้พึ่งใจ เลี้ยงหมาหวังผลลูก เลี้ยงลูกหวังกินแฮง ยามอยู่หวังอุปัฏฐาก ยามจากหวังอุปถัมภ์ อยู่ให้เลี้ยงกาย ตายเลี้ยงวิญญาณ ของเก่าข้อหนึ่งเพิ่นบอกไว้ว่า เป็นลูกอย่าให้พ่อแม่น้ำตาตก เป็นพระอย่าให้วัดรก เป็นนกอย่าให้แมงโหน เป็นคนอย่าให้โลกช้ำ เป็นผู้นำอย่าให้ผู้นั้นผิดหวัง พอลูกสิกินโชว์วัด ลูกสามีโชว์เจ้าของ ลูกน้องโชว์เจ้านาย ลูกหญิงลูกชายโชว์พ่อโชว์แม่ นาดีถามหาพ่อปู่ ลูกดีถามหาพ่อแม่ ของเก่าข้อหนึ่งเพิ่นบอกว่า มีสลึงพึงบรรจุให้